สวัสดีชาว MotoGP ทั้งหลายนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างกับการแข่งขัน sprint race เมื่อคืนนี้ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่ามันจะดึกซะเหลือเกินนะฮะ แต่ก็คุ้มค่ากับการดูนะครับ ผมเองนั้นเนี่ยก็ดูไปง่วงนอนไปนะครับ ดูบ้างหลับไปบ้างนิดนึงนะ เมื่อวานนี้ต้องบอกเลยว่านะฮะทางด้านของเปโดรคอสตานะครับได้ออกสตาร์ทอยู่แถวหน้าเป็นครั้งแรกเลยของฤดูกาลนี้ปี 2025 นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเขาเองนั้นเนี่ยก็ทำผลงานได้แบบดีเยี่ยมมากๆเลยนะสมกับการได้ออกสตาร์ทแถวหน้านะฮะ เมื่อวานนี้จริงอยู่ครับถึงแม้ว่าทางด้านของมาโคเบสกี้นะฮะจะออกสตาร์ทดีแล้วก็นำมาเป็นอันดับที่ 1 แต่ว่าในช่วงของรอบแรก 2 รอบ 3 รอบเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยทางด้านของคอสตาเองนั้นเนี่ยเปิดเกมบุกแน่นอนฮะและตัวเขาเองก็เปิดเกมบุกจริงๆด้วยเขาสามารถที่จะไล่ชาร์จนะครับแซงทางด้านของเบสกี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 1 ได้ด้วยนะฮะ เมื่อวานนี้ถ้าเกิดใครได้ดูเนี่ยใน leader group กลุ่มของผู้นำนั้นเนี่ยคุณจะรู้ได้เลยว่าโอ้โห3คนนี้นะเลข 7 ทั้ง 3 คันเลยนะครับเบอร์ 37 เบอร์ 72 เบอร์ 73 นะฮะทำได้ดีซะเหลือเกินนะครับเมื่อวานนี้เนี่ย การแข่งขัน 12 รอบของ sprint race เนี่ยต้องบอกเลยว่าฮะเป็นการแข่งขันที่แบบมีลุ้นตลอดเลยนะทั้ง 12 รอบ แล้วก็เวลาในการแข่งขันรวมถึงรอบในการแข่งขัน แล้วก็รถแข่งในสนามนั้นเนี่ยสำหรับ3คันนี้เนี่ยไปเร็วมากๆเลยนะฮะต้องบอกว่าเร็วมากๆจริงๆเมื่อวานนี้สนุกสนุกจริงๆเมื่อวานนี้นะครับ เราได้เห็นฝีไม้ลายมือของเปโดรคอสตาแล้วเนี่ยโอ้โหน่าจับตามองทีเดียวนะฮะกับไอ้เจ้าเด็กหนุ่มคนนี้นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ย ทางด้านของเบนสกี้เนี่ยพอเจอทางด้านของอคอสตาแซงขึ้นไปแล้วเนี่ยเบนสกี้เองเนี่ย บวกเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่บวกนะฮะแล้วก็ทำได้ดีเหมือนกันแต่ว่า มันยังไม่พอมันยังเหลืออีกนิดนึงอ่ะที่เขาสามารถที่จะแซงได้ฮะแต่ว่าทางด้านของเบนสกี้นั้นก็ทำไม่ได้ครับ พอทำไม่ได้แล้วเนี่ยแน่นอนฮะพอมันผ่านไปหลายๆรอบแล้วเนี่ยกลับเจอทางด้านของอเล็กมาเกสแซงขึ้นมาอีกนะครับซึ่งต้องบอกว่าอเล็กมาเกสเขาคนนี้แหละฮะที่เป็นจุดเปลี่ยนของอคอสตาเลย ก็เปลี่ยนยังไงเหรอก็อคอสตานั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่มีอเล็กมาเกสมานะผมว่าเขาเนี่ยได้ที่1 sprint race นะแต่ว่าอเล็กมาเกสนั้นเนี่ยแหมมาเป็นจุดเปลี่ยนนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้รอบกลางๆนะสำหรับอเล็กมาเกสก็ถือว่าขี่ได้ดีไม่แพ้คอสตาเหมือนกันนะครับเราได้เห็นฝีมือของอเล็กมาเกสเหมือนกันนะเขามีความเร็วนะผมบอกเลยว่าอเล็กมาเกสเนี่ยมีความเร็ว ซึ่งในช่วงทางตรงนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอเล็กมาเกสเนี่ยมักจะแซงคอสตาได้ครับแต่ว่าในทางกลับกันในช่วงของทางโค้งเนี่ยถ้าเกิดเราดูดีๆฮะอคอสตากับรถ KTM นั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามักจะแซงกับอเล็กมาเกสได้ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยตั้งแต่ทางด้านของอเล็กมาเกสแซงเบนสกี้ขึ้นไปนะแล้วก็ไล่ชาร์จเข้าไปหาคอสตาแล้วก็สามารถที่จะแซงคอสตาขึ้นไปเป็นที่ 1 ได้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยผัดกันขึ้นผัดกันลงนะระหว่างอเล็กมาเกสกับคอสตานั่นเองนะครับต้องถือว่าสนุกมากๆลุ้นอยู่เหมือนกันฮะลุ้นว่าโอ้โหจะพากันเกี่ยวกันลงหรือเปล่า เพราะว่าทั้งคู่นั้นเนี่ยมีความเร็วแบบความเร็วสูงมากๆเลยนะเราจะเห็นได้ว่าจากทางตรงนั้นเนี่ยทั้งคู่แบบใส่กันไม่ยั้งเลยนะฮะเต็มที่กันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านของเบนเซกี้เองเนี่ยแน่นอนฮะก็ระยะเวลาช่องว่างของ gap เนี่ยมันก็ค่อยห่างจาก2คันหน้าไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเขามีความเร็วนะสำหรับ2คนนี้นะอเล็กมาเกสกับคอสตานั่นเองครับ คือในการที่อเล็กมาเกสเนี่ยจะแซงคอสตาได้เนี่ยผมดูแล้วนะฮะอเล็กมาเกสเนี่ยมักที่จะแซงคอสตาได้ในทางตรงนะครับแต่ว่าเวลาถึงทางโค้งอะไรเนี่ยผมดูแล้วอะคอสตากับรถ KTM นั้นเนี่ยมักจะได้เปรียบอเล็กเพราะว่าในการเข้าโค้งผมเห็นบางทีเนี่ยทางด้านของอเล็กเนี่ยอาจจะเข้าไม่ตรงลายหรือว่าอาจจะแบบมี เข้าแบบผิดพลาดบ้างเล็กน้อยแต่ว่าทางด้านของคอสตานั้นเนี่ยเข้าตรงลายนะฮะแล้วก็มีความเร็วในโค้งด้วยสำหรับ KTM ของอคอสตานะครับ พอมาจุดถึงโค้งเนี่ยอคอสตาเนี่ยมักที่จะแซงทางด้านของอเล็กขึ้นมาได้ด้วยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในรอบท้ายๆของการแข่งขันเนี่ยต้องบอกเลยว่าอเล็กมาเกสเนี่ยรู้แล้วแหละว่าอคอสตานั้นเนี่ยจะมาทางไหนแซงทางโค้งไหนเพราะฉะนั้นอเล็กมาเกสเนี่ยก็สามารถที่จะปิดมุมปิดลายการแข่งขันได้นะครับทำให้คอสตานั้นเนี่ย ไม่สามารถที่จะแซงอเล็กขึ้นมาได้ แต่ถ้าเกิดเราสังเกตฮะใกล้ๆที่จะจบการแข่งขันเนี่ยทางด้านของคอสตานั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเหมือนมีก๊อกสองนะ ผมว่าถ้าเกิดรอบการแข่งขันเนี่ยมันมีอีกสัก2รอบประมาณเนี้ย2รอบผมว่าคอสตานั้นเนี่ยสามารถที่จะแซงอเล็กมาเกสได้เหมือนกันนะในโค้งนะฮะเพราะว่าดูจากที่จะจบการแข่งขันแล้วเนี่ยรอบหลังๆเนี่ย ทางด้านของคอสตาสามารถที่จะเข้ามาไล่นะฮะช่องว่างของอเล็กได้แล้วก็สามารถที่จะเข้าใกล้อเล็กมาเกสได้มากด้วยนะครับ นี่แหละฮะเปโดรคอสตาเมื่อวานนี้เนี่ยได้ใจจริงๆเลยนะครับกับการแข่งขันของเขาสไตล์การขับขี่ของเขาคือแบบว่าบู๊เลยนะเมื่อวานนี้สำหรับรอบของ sprint race ใครไม่ได้ดูเมื่อวานนี้ไม่ได้ดูสดนะฮะต้องบอกเลยว่าแหมเสียดายมากๆเลยครับมันลุ้นซะเหลือเกินนะลุ้นแทบทุกรอบเลยนะครับแล้วก็อเล็กมาเกสก็ทำได้ดีด้วยเมื่อวานนี้นะฮะ คืออเล็กมาเกสเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ความเร็วก็เยอะนะฮะก็ถือว่าทำได้ดีนะแล้วก็ดับฝันอคอสตาไปนะฮะที่จะคว้าที่1ในรอบของ sprint race คือดีหมดอะ3คนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอคอสตาอเล็กมาเกสแล้วก็ทางด้านของเบนสกี้นะครับคือผมดูอยู่เนี่ยผมไม่ได้ดูในกลุ่ม2เลยนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกวาตาลาโรมันยาย่าเดจานโตเนโอนะครับดูแต่กลุ่มผู้นำเนี่ย3คันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างใครนอจะได้ ชนะใน sprint race นะ คือคุ้มค่ามากๆกับการนอนดึกปกติผมเป็นคนไม่นอนดึกอยู่แล้วนะฮะก็เมื่อวานนี้ก็ลองดูดูไปก็หลับไปอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็รู้ว่าลุ้นเนี่ยลุ้นแทบจะทุกช็อตเลยนะสำหรับกลุ่มผู้นำนะฮะ นี่แหละผมถือว่าปีหน้านะครับปี 2026 นั้นเนี่ยทางด้านของ KTM ผมว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวแล้วล่ะสำหรับทางด้านของดูคาตินะฮะ โดยเฉพาะเขาถ้าเกิดเขายังมีทางด้านของเปโดรอคอสตาอยู่เนี่ยผมว่าน่ากลัวมากๆเลยและดูแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้เหมือนกับว่าทางด้านของรถ KTM นั้นเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมาด้วยนะครับหนึ่งละมีความเร็วนะฮะแล้วก็ในการเข้าโค้งเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะในการยึดเกาะอะไรต่างๆสำหรับรถ KTM นั่นเองนะครับ แล้วก็อาพิเลียก็อย่ามองข้ามไปนะเมื่อวานนี้เบนเซกี้นั้นเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับแต่เพียงแต่ว่าอาจจะ ผิดฟอร์มไปนิดนึงนะฮะอาจจะแบบความเร็วอาจจะไม่ได้มีมากเท่ากับ2คันหน้านั้นแล้วก็สไตล์การเข้าโค้งอาจจะแบบมีผิดพลาดบ้างกว้างออกไปนะสำหรับทางด้านของเบนเซกี้นะครับ ก็สมกันแล้วนะฮะเมื่อวานนี้กับทางด้านที่อเล็กมาเกสนั้นเนี่ยคว้าที่1ไปสำหรับรอบ sprint race แต่อคอสตาดูแล้วก็อาจจะผิดหวังนิดนึงฮะซึ่งตัวเขาเองผมก็คิดว่าเขาคงคิดว่าเขาเองนั้นอาจจะได้ในรอบของ sprint race อันดับที่1นะแต่ก็ได้อันดับที่2ก็ไม่เป็นไรนะสำหรับคอสตานั่นเองนะครับก็มาดูวันนี้ดีกว่าวันอาทิตย์นะกับการแข่งขันจริง main race นะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ในการออกสตาร์ทอคอสตานั้นออกสตาร์ทแถวหน้าด้วยดูซิว่าเขาจะทำได้ดีเหมือนกับเมื่อคืนนี้ในรอบของ sprint race หรือเปล่าถ้าเกิดทางด้านของคอสตานั้นเนี่ยทำได้ดีเหมือนกับเมื่อคืนนี้ในรอบของ sprint race นะผมบอกแล้วว่ามีโอกาสนะ ที่คอสตานั้นเนี่ยจะติดโพเดียมนะครับแต่จะติดอยู่ในอันดับที่ไหนอันดับที่1หรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูอีกทีหนึ่งและอเล็กมาเกสนั้นเนี่ยจะดีเหมือนกับ sprint race เมื่อคืนนี้หรือเปล่าถ้าเกิดดีเหมือนกับ sprint race เมื่อคืนนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะสำหรับอเล็กมาเกสนะฮะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์นะวันอาทิตย์นะฮะสำหรับการแข่งขัน MotoGP ครับดูซิว่าไอ้เจ้า ฉลามหนุ่มเด็กน้อยคนนี้นะฮะเปโดรคอสตานั้นจะทำได้ดีสักแค่ไหนจะทำได้ดีเหมือนกับเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ในรอบของ sprint race หรือเปล่านะครับ แหมมันยังติดตาอยู่เลยนะสำหรับ sprint race เมื่อคืนนี้นะสนุกจริงๆนะฮะมันไวจริงๆเลยนะอย่างที่บอกไปนะไวมากๆเลยนะรอบการแข่งขันรถแข่งในสนามเวลาในสนามอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าไวมากๆเลยนะฮะโอเควันนี้ก็อย่าลืมไปดูกันนะครับสำหรับการแข่งขัน MotoGP วันอาทิตย์นะฮะดูซิว่าจะสนุกเหมือนเมื่อคืนนี้หรือเปล่ากับรอบ sprint race สำหรับวันนี้ผมนะฮะขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ